กันแดดนะคะมีทั้งหมด 3 ชนิดค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ physical นะคะ ซึ่งกลไกในการทำงานก็คือจะสะท้อนรังสี UV ออกไปค่ะ แต่ว่าข้อเสียของ physical เนี่ยนะคะ เช่นพวก zinc หรือไทเทเนียมไดออกไซด์เนี่ย มันจะทำให้หน้าเรามันวอกเวลาที่ทาค่ะ ส่วนชนิดที่ 2 ก็คือ chemical ค่ะ ซึ่งกลไกของกันแดดแบบ chemical นะคะ ก็จะดูดซึมแสงเอาไว้นะคะ แล้วก็สะท้อนออกเป็นความร้อนออกมาค่ะ แต่ก็มีโอกาสที่จะดูดซึมเข้าสู่ผิว หรือว่าเกิดการระคายเคืองได้ แต่ข้อดีก็คือไม่ทำให้หน้าขาววอกเหมือนกับตัว physical ค่ะ และแบบที่3นะคะก็คือเป็นแบบไฮบริดหรือว่าผสมผสานระหว่าง physical กับ chemical เพราะว่าต้องการเอาข้อดีของทั้งสองอย่างเนี่ยมารวมกันนะคะทำให้หน้าไม่วอกแต่ก็ยังปกป้องผิวได้ แต่ Dermista UV Sun Smart Biome Shield ค่ะ เราใช้แบบไฮบริดแต่ใช้เทคโนโลยี Encapsulation Hybrid นะคะทำให้ตัวเนื้อ chemical เนี่ยเกาะอยู่บนชั้นผิว ไม่ดูดซึมเข้าสู่ผิว มีความปลอดภัย มีความเสถียรปกป้องผิวได้ทุกคลื่นแสงค่ะ